โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดาคุณผู้ชมทางบ้านทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับก็ มาอยู่ในเกม Hungry Shark World อีกเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับ ผมไม่ได้จะมาทำ quest ฉลามก็อตซิลล่าเหมือนคลิปก่อนๆนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำอีเวนต์นะครับเพราะว่ามันมี คลิปก่อนนะครับผมได้ทำอีเวนต์นี้ไปนะครับแล้วมีคนหลายคนนะครับคอมเมนต์ว่าอยากเล่นบ้างนะครับก็ ตอนนี้นะครับอีเวนต์นี้ได้เข้ามาใหม่แล้วครับเป็นอีเวนต์ Harbor นะครับ ซึ่งเราต้องทำแต้มให้ได้มากที่สุดภายใน4นาทีนะครับ นี่เลยครับแล้วเราก็จะได้ของรางวัลนะครับถ้า top 2% ของเซิร์ฟเราจะได้50เพชรนะครับใครอยากได้เพชรก็ จัดมาแบบเบิ่มๆเลยนะครับทำให้ได้คะแนนเยอะนะ 8% ได้25 20% 15 50% 10แล้วก็ทุกคนที่เข้าเล่น Harbor จะได้อย่างน้อยๆ5เพชรนะครับ High Score อันดับ1เป็น88ล้านนะครับโหเยอะมาก เขาใช้ Dark Magic Shark ซึ่งผมก็คิดว่าผมจะใช้ Dark Magic Shark เหมือนกันนะครับแล้วเขาใช้ Mega Rush ใช้เปอร์เซ็นต์แต้มอีก ใช้ Magnet เนี่ยนะครับโอ้โหอย่างโกงผมบอกตรงว่าอย่างโกงนะครับ โอเคมีคนไทยเนี่ยครับอันดับ5วูใช้ไม่ค่าจากกิล่านะ อิจฉาเหมือนกันนะเนี่ยผมยังไม่มีเลยนะครับตอนนี้ก็เร่งทำ quest อยู่นะครับก็ต้องฝากติดตามซีรีส์ ทำคลิปทำ quest ฉลามก็อตซิลล่าด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำเป็น Harbor แต่ว่า จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ฉลามเวทมนต์ดำนะครับซึ่งเราจะเอา พวก สัตว์เลี้ยงที่บวกแต้มไปเยอะนะ Super Steve บวก boost ไปแล้วก็ เอาเป็น อะไรดีนะครับ วิวโอ้ตัวนี้ผมไม่มีอะไรเลยนี่หว่า เอาเป็นปกติไปแล้วกันนะครับคาเคนเนาะ เอาเทเวอร์ดีกว่าอุ้ยช่างแม่งละผมเลือกไปแล้ว เอ้าแต่ก็ยังไม่ได้ตัวโอ้ยผมลกอะไรของผมวะ ลกเกินคลิปนี้ อ่ะ ใจเย็นนะครับ Health Drain Equip เอาวันนี้แล้วกันนะครับบวก 20% โกลัสดีกว่าเพราะว่าเราต้องการ อุ๊ยเอานี้ดีกว่าบวก point นะเฮ้ยผมค่อนข้างโลกนะครับคลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ พยายามจะไม่โลกแล้วนะครับ ฮึบบวกโกมาด้วยแล้วก็ใส่ไอเทมพิเศษไปนะครับเพราะว่าเราอยากได้แต้มเนาะ magnet โอเคใส่ไป Mega Rush ใส่ไป ใส่ point ใส่เหมือนอันดับหนึ่งเลยนะแต่ว่า ไม่ทราบว่าจะ ได้แต้มเท่าเขาหรือเปล่านะ มี contest อีกอันหนึ่งด้วย Most Mine Destroy During the Contest นะ ให้เราทำลายระเบิดให้มากที่สุด โอ้โหอันดับ1 4,500นะครับเล่นกีตาร์วะผมถามจริง 2% ได้สัตว์เลี้ยงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว เราแม่งน้ำลายชิบหายเลยนะครับ3 นาทีแล้วเนี่ย ก็จะเข้าเกมนะครับก็อ๋อเรียบร้อยเมกาลัสครับจัดไป สวยครับเมกาลัสตัวนี้ค่อนข้างโกงนะ จริงๆด่านนี้มันเหมือน South China Sea นะครับ อีเวนต์ Harbor เนี่ย แต่ว่ามันจะเน้นแจกเพชรอะไรพวกนี้มากกว่านะครับเล่นในเกมก็ได้เพชรเหมือนกันนะครับ โอเคเราว่ายมั่วๆกันเลย โอ้ยติดว่ะไอ้เหี้ย โอเคต้องขออภัยในคำหยาบนะครับโอเคกดลัดอีกสวย เอาแม่งหมดเลยนะครับ4 นาทีครับยังไง ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเก็บของเล่นได้อะเราก็จะได้เวลาเพิ่มนะครับโอเค อุ้ยเชี่ย100,000อุ้ยข้างบนแต้มเยอะพอสมควรนะครับอุ้ยสุดแมป เมื่อกี้บินติดขอบนะครับถ้าใครสังเกตอ่ะ อุ้ยนี่โอเคระเบิด ก็มาดี เหมือนเก่งอ่ะ เราลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ ไม่มีแมปให้ดูด้วยนะครับ โอเคเราเก็บ ของเล่นได้ก็จะบวกเวลาเพิ่มให้นะเมื่อกี้ โอเค โกลัสไม่มาเลยนะครับเพราะว่าปลามันน้อยลงเรื่อยๆนะ โอเค โอ้ย โอ้ยพยายามไม่โดนระเบิดกันนะครับ โอเค สวย ปุ้ง ปุ้ง ระเบิดมาดิ29 หลายครับแต้มค่อนข้างน้อยนะค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ ทั้งที่เราใส่ไอเทมเดียวกับ อันดับหนึ่งนะแต่ว่ายังเหลือเวลาอีก2 นาทีครึ่งเลยนะ อาจจะได้อยู่เหมือนกันนะครับ อยากมันก็ดันมาอยากมันก็ดันมา มา เหมือนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ด้านบน โดนเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย โอเค ข้างบนไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมมีนกกระเรียนด้วยเมื่อกี้ผมเห็นนกกระเรียน ผมเห็นนกกระเรียน150ไอสัตว์พักนะ โอ้ยโดนยิงตูด โอเคเสียเวลาว่ะขึ้นข้างบน เรามากินด้านล่างกันดีกว่า เสียเวลาว่ะข้างบนขึ้นไปรอบเดียวพอ ถ้าใครดูคลิปผมก็ข้างบนก็ไม่ต้องขึ้นบ่อยนะ โอเคเมก้าสวย โอเคเก็บเวลาได้อีก อุ้ยแต่แต้มน้อยมากนะครับ อะไรวะเนี่ย โอเคนะฮะ คือข้างบนนะครับ เพราะว่าข้างล่างแม่งไม่มีปลากินละ 200,000 โก เอ้า มันมี quest ขึ้นด้วยนะครับ เนี่ย อะไรเนี่ย ผมทำ quest ของ Dark Shark ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลย quest ก็เลยขึ้นมานะฮะ โอเค 1 นาที 24 ได้อยู่ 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 จริงๆเราสามารถนะครับ ผมว่าน่าจะติด ต้องได้ดิวะ ใส่ item มาขนาดนี้ ถ้าไม่ได้ก็คงแบบผิดหวังเหมือนกันนะ บินมาโคราช โอเค เราลุยกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือเวลาอีกประมาณ 36 วินะ นี่เรามาดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ผมได้ระเบิดกี่ลูกนะ ระเบิด 56 นะครับ เพราะว่า มี contest แจกเพชรอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เล่นต่อเลย 33 วินะครับ ตอนนี้คือแบบ เวลาค่อนข้างผ่านไปเร็วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพยายามหา เก็บของเล่นที่เป็น item ที่จะช่วยเพิ่มเวลาให้เราได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่ item มาเยอะผมเสียดายนะครับ ก็เลย โลกๆหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้ก็เงียบๆไปนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ โลกจริงนะครับ 10 วิแล้วนะครับ เอาไหนดีวะ เฮ้ย ไม่มีอะไรให้กินเลยนะครับ คือเราพยายาม เล่นอยู่แต่ในน้ำนะครับ กระโดดขึ้นมาบนบกอ่ะ ไม่ต้องกระโดดขึ้นมาบ่อยนะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วว่ะ พูดมากด้วยนะครับ โอเคนะครับ โอ้ ได้ high score ใหม่ของตัวเองด้วยนะครับ 40 ล้าน จริงก็ไม่ค่อยอยากจะอวดนะครับ เพราะว่าแม่ง โคตรน้อยเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นด่านที่สนุกนะครับ Harbor เล่น 4 นาทีให้ได้แต้มเยอะที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปลองกันได้ครับ เป็นอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ high score แบบไม่อยากอวดเลย รีบเปลี่ยนดีกว่าครับ ก็โอเค ใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบาย